กิจกรรมก้าวท้าใจ season 5 อำเภอปราณบุรีค่ะ วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่โรงเรียนรัชตวิทยาคม ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี นางสมเนตรทองอยู่รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับนายทักษ์จันชูกินสาธารณสุขอำเภอปราณบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และนายจักรพรพันหล่อมโสผู้อำนวยการโรงเรียนรัชตวิทยาคม พร้อมคณะครูและนักเรียนและเจ้าหน้าที่อสม และกลุ่มแม่บ้านตำบลเขาน้อย ร่วมกันจัดกิจกรรมก้าวท้าใจ season 5 อำเภอปราณบุรี มีนายปีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดงานสำหรับกิจกรรมก้าวท้าใจ season 5 อำเภอปราณบุรี ปีงบประมาณ 2566 นี้ เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายส่งเสริมสุขภาพ ให้กับประชาชนมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอต่อการมีสุขภาพที่ดี และเหมาะสมตามวัย จึงได้มีการขับเคลื่อนงานส่งเสริมกิจกรรมทางกายของประชาชน ภายใต้แคมเปญก้าวท้าใจครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมาอำเภอปราณบุรีได้ดำเนินการกิจกรรมก้าวท้าใจมาแล้ว 4 ซีซั่น ความสำคัญของกิจกรรมนี้คือ การให้ประชาชนได้ดูแลสุขภาพผ่านการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ และมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง โดยเริ่มต้นจากเยาวชนนักเรียนในการสร้างสุขภาพที่ดี ร่วมกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องง่าย ใครๆก็ทำได้ ไม่ว่าที่ไหน และส่งแรงบันดาลใจให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โครงการก้าวท้าใจมีการส่งผลการออกกำลังกายพร้อมสะสมแต้มสุขภาพ แล้วนำไปแลกรับของรางวัลต่างๆ มากมาย นอกจากสุขภาพที่ดีแล้ว นักเรียนและเยาวชนยังจะได้ร่วมกันสนุกและการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้สุขภาพด้านอื่น ๆ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน ดังนั้นจึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากการเปิดกิจกรรมก้าวท้าใจ season 5 อำเภอปราณบุรีในวันนี้ นักเรียนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความรู้รอบด้าน สุขภาพและมีพฤติกรรมสุขภาพด้านการออกกำลังกายที่ดีขึ้น และสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ